ผู้ใหญ่คะตอนนี้เราอยู่ที่ฐานอะไรกันคะ
ฐานจักสานตะกร้าหวายนะครับ
อ๋อจักสานตะกร้าหวายนะคะเดี๋ยวที่ยืนอยู่กับเรานี่ก็คือแชมป์ของตะกร้าหวายใช่ไหมคะเดี๋ยวจะให้แต่ละท่านแนะนำตัวแล้วกันนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับ
สอดสานเป็นลายใช้ได้ทุกวัน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางฟอร์ดภูมงเป็นประธานกลุ่มจักสานไม้ไผ่หวายบ้านโนนสว่าง และก็มีคุณสวรรค์ธานีเป็นรองประธานค่ะ และก็มีคุณชอบเกตแก้ว เป็นกรรมการในกลุ่มจักสานนี่เลยค่ะ
กลุ่มจักสานของเราเนี่ยเริ่มมาจากอะไรแล้วก็ใช้วัสดุอุปกรณ์มายังไงนะคะให้อธิบายรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์เราหน่อยค่ะ
ส่วนประกอบก็สิมี
นะครับ เส้น
หวาย
จะมีหวาย
หวาย
หวาย
จะมีเส้นหวายสิเอิ้นเป็นหวายหางหนูค่ะ
หวายหางหนู
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็สิมีไม้ไผ่
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ที่ว่าเป็นนี่แหละเขามาเหลาเป็นนิ้วเห็นเป็นกลมๆหวายสิเป็นลำเขาก็มาผ่าเป็นเส้นแล้วก็มาหลอมให้มันได้เส้นขนาดน้อยๆแล้วก็มา
อืม
ขูดให้มันนิ่มๆเอาแต่หลังมา
จิว
ติวมาใส่ขอบเป็นตะกร้า แต่ว่าสีนี่แล้วแต่เขาสิอยากได้ ถ้าเป็นอยากได้สีธรรมชาติก็คือตัวนี้เขาก็คือบ่ต้องย้อมสีค่ะ
ค่ะเราย้อมสี
ถ้าว่าอยากได้สีว่าให้มีชั้นซ้อนๆก็เพิ่มสีเขียว สีแดง สีตามใจที่ว่าอยากได้นะคะ
ค่ะ
วิธีการทำเนี่ยคือเหลาไม้ไผ่แต่ว่าเลือกไม้ไผ่ที่ว่ามีจังหน่อยก็2 ปีขึ้นไป
อายุ2 ปีขึ้นไปอ๋อค่ะ
แม่นแล้วก็มาวัดขนาดให้มันได้ขนาดเสมอกันทุกใบแล้วก็มาใส่หวายลำตัวนี้ที่เราบ่ต้องใส่ว่าผ่าจากเป็นเส้นคือใส่หวายเบิดลำมาประกอบข้างนอกข้างในแล้วก็ข้างล่างตัวนี้ แล้วก็มาทัก พื้นตัวนี้มาสานประกอบเข้ากันอีก
ค่ะงั้นเดี๋ยวจะให้ทางแชมป์เนาะเป็นคนสอนพวกเราสองคนหน่อยค่ะว่าทำยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะมาเลยค่ะ
เหลาไม้
เหลาไม้โอเค
วิธีเหลาเขาก็ต้องเหลาแบบนี้ ให้มันได้ขนาด ใกล้เคียงกันที่สุด
ค่ะ
แล้วอีกตัวหนึ่งเนาะลายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจากลายการสานตะกร้าเนี่ย
เก็บมาจาก
เราได้ เอารูปแบบเอาการจำลองลายตัวนี้มาจากผ้าถุงนะครับ ซึ่งเป็น
ลายผ้าถุง
ลายผ้าสิ้นผ้าถุงเรานี่เนาะซึ่งเป็นลายบรรพบุรุษหรือลายหมอนขิดอะไรประมาณนี้
หรือหมอน หรือหมอนขีด
อ๋อมัน
เนาะ
จะเป็นลายเฉพาะของ
เรามาประยุกต์ใช้
ที่นี่
ใช่ครับ
แมน
ค่ะและแล้วก็เสร็จลงมาเรียบร้อยนะคะสำหรับตะกร้าหวายของพวกเรานะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณแชมป์ด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวจะต้องไปฐานต่อไปเนาะ ตะกร้าหวายลายขีดสอดสายเป็นลายใช้ได้ทุกวัน
สอดสานเป็นลายใช้ได้ทุกวัน
เย้